สวัสดีครับทำกินเองวันนี้แอดมินมีวิธีการทำผัดเห็ดฟางกุ้งสด อร่อยๆน่าทานแบบนี้มาฝากนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับเห็ดฟางนะครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำไว้นะครับกุ้งสดแกะและผ่าหลังเรียบร้อยนะครับ แครอทเล็กน้อยนะครับหั่นชิ้นนะครับน้ำปลาครับ กระเทียมโขลก น้ำมันหอยนะครับหรือว่าซอสหอยนางรมนะครับผงปรุงรสนะครับ ต้นหอมหั่นท่อนครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่นครับ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับแล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะครับ มีเท่านี้นะครับอันดับแรกนะครับใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปได้เลยนะครับรอจนร้อนนะครับตามด้วยกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้นะครับ ผัดจนเหลืองหอมนะครับ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นใส่กุ้งไปได้เลยครับ เร่งไฟแรงนะครับเพราะว่ากุ้งค่อนข้างจะสุกง่ายนะครับ ผัดให้กุ้งโดนความร้อนสักครู่หนึ่งนะครับจนเริ่มเปลี่ยนสีนะครับก็ใส่เห็ดฟางลงไปได้เลยครับ นี่นะครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับถ้าใครมีน้ำซุปใช้เป็นน้ำซุปแทนได้นะครับ แครอทนะครับ ปรุงรสด้วยครับซอสหอยนางรมนะครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายตัดรสเล็กน้อยนะครับ พริกไทยป่น ตรงนี้ใช้ไฟแรงเลยนะครับเพื่อจะผัดให้กุ้งไม่โอเวอร์คุกเกินไปนะครับ นี่นะครับจนเริ่มสุกแบบนี้นะครับ โรยด้วยต้นหอมหั่นท่อนครับ ผัดอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผัดเห็ดฟางกุ้งสดง่ายๆในแบบของทำกินเองนะครับ นี่นะครับ อัตราส่วนและวิธีทำต่างๆนะครับแอดมินเขียนให้ในวิดีโอแล้วนะครับถ้าใครอยากลองทำก็สามารถทำตามได้เลยนะครับเคล็ดลับง่ายๆในการผัดกุ้งให้น่าทานคือใช้ไฟแรงนะครับอย่าผัดนานนะครับ ถ้ากลัวว่าเห็ดฟางจะไม่สุกนะครับสามารถนำไปลวกก่อนได้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับ นี่นะครับน่าทานมากๆนะครับวันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากๆนะครับใครอยากได้เมนูอะไรอยากให้แอดมินทำเมนูไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ บอกแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพยายามหาส่วนผสมต่างๆนะครับเพื่อจะมาทำและแบ่งปันวิธีการทำอาหารทานเองง่ายๆแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้แอดมินต้องไปแล้วครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ